สวัสดีลุงแฟรงค์ลุงแฟรงค์มีอะไรให้ผมหรือเปล่าฮะ ลุงแฟรงค์มีบล็อก V8 ให้ผมด้วยเหรอ โอ้เฟี้ยวฟ้าวมากเลยลุงแฟรงค์แบบนี้ผมก็จะได้เอาเครื่อง V8 ไปยัดรถแรงๆแล้วนะ <laughs> โลโลสโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Will You Wheel นะครับผม part ที่แล้วเราทำกระบะซิ่งไปแล้วนะครับ ซึ่งกระบะซิ่งของเราเนี่ยวางเครื่อง 6 สูบแถวเรียงนะครับ วิ่งได้แรงโคตรๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปทำเครื่อง V8 บ้างนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปประกอบ V8 กันนะครับ แล้วก็จะเอาไปยัดให้กับคันไหนดี มันมีอยู่คันหนึ่งที่น่าสนใจอยู่คันหนึ่งนะ ก็คือเจ้า AE86 นะครับผม เรายังไม่ได้ไปซื้อมานะครับ ผมว่าเอา 86 มาใช้งานมั่งสักก็ดีนะครับผม เดี๋ยวเอาเครื่องไปก่อน เอาเครื่องไปทำก่อนดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อ AE86 กันนะครับ ซึ่ง AE86 มีขายอยู่ที่ร้านเต้าหู้ฟูจิวาระนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปซื้อต่อลุงบุญตะนะครับใครรู้จักลุงบุญตะบ้างไหม อ้าว เดี๋ยว รถติดอะไรเอ่ย อ้าว ติดยาวเลยด้วย <laughs> เหมือนจะติดตอไม้ โอเคครับ ไปกันต่อ กระบะซิ่งนี่ก็แรงอยู่นะ เครื่อง6สูบนะครับ6สูบแถวเรียง แรงอยู่แรงอยู่นะเดี๋ยวว่าเอาประกอบ V8 ดีกว่าวันนี้ เราจะมาใช้ V8 ยัดเข้าไปในรถเต้าหู้นะครับ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะ อ้าว เดี๋ยว <laughs> ลูกสูบมันเหลืออยู่แค่นี้เองอะ ลูกสูบฟอสผมเอาไปใส่เครื่อง6สูบไปแล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้อแข้งครับผม crankshaft เราจะซื้อเป็นตัวที่มันใส่กับตัว4สูบนะครับผม ก็คือตัวนี้นะ ซึ่งมันจะเอามาใส่ V8 ได้นะครับ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเอา ซื้อของมาก่อน ผมจะเอาลูกสูบกับอันนี้มาใส่ด้วยกันก่อนนะครับผม มันใส่ไง มันใส่ไม่ได้ หรือว่าต้องเอานี้ใส่ แบบนี้ ผมอยากได้ลูกสูบอันเนี้ยลูกสูบฟอสนะครับผม ก็เลยต้องใช้นะครับ ลูกสูบฟอส เดี๋ยวเราซื้อไอ้เจ้านี่มา install แล้วก็กด อ้าว หายไปไหนอะ install ได้เลยเหรอเดี๋ยว ผมกำลังงงอยู่ ผมกำลังงงว่าผมหยิบไอ้นี่มาใส่ตรงนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็หยิบไอ้นี่มาใส่ได้เลยปะ install ได้แล้วแบบนี้คือได้ใช่ไหมผมก็กำลังงงอยู่เนี่ยมันได้ป่าวะหยิบอันนี้ขึ้นมา อันนี้ install ได้นะครับ แล้วก็หยิบลูกสูบขึ้นมา ลูกสูบใส่ไปได้อยู่มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ใส่ไปก่อนนะฮะมาใส่ไปก่อนใส่ให้ครบ8ตัวยังไง ผมไม่แน่ใจว่ามันครบ8ตัวหรือยัง ไอ้นี่มันใส่ไม่ได้แล้วมันก็คงในหน้าครบ8ตัวแล้วแหละแล้วก็เอาที่เหลือมาใส่ ก็จะเป็นลูกสูบฟอสผสมนะครับ ผสมกันไปผสมกันไป ใส่เข้าไป ครบยังเนี่ย เหมือนจะครบแล้วนะ ตอนนี้ลูกสูบก็ครบแล้วนะครับผม เยี่ยมยอดลูกสูบครบแล้วต่อไปก็เอาฝานะครับผมฝาเนี่ยเราก็จะใช้ฝา4สูบนี่แหละทุกคน นี่ฝา4สูบมาครับปิดเข้าไปนะครับผม ชึบ ทำการปิดเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มีฝาแล้วใช่ไหมมันต้องมี ไอ้ตัว cover เนี่ย ไอ้ตัว cover ที่มันขายตรงไหนวะ เดี๋ยวผมหาก่อน มันมีขายตรงไหนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ boxer valve อันนี้ boxer เอา oil tank ไปก่อนเอาถาดน้ำมันเครื่องไปใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรายกเครื่องไปนู่นก่อนเพราะว่าเราจะใช้ของตรงนี้ เอาวางลง แล้วก็เอา นี่แผ่นปิด4สูบนะครับผม เอามาปิดตรงนี้ ปึ๊บเขาให้นะฮะ ชวบประกอบไม่ยากนะครับผม อารมณ์มันเหมือนเครื่อง4สูบ2ตัว อารมณ์ประมาณนั้นนะครับคราวนี้ก็เหลือแต่พวกหัวเทียนละนะครับผม หัวเทียนตรงนี้มีขายไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปร้านจูนพวกร้านเทอร์โบอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะมีขายอยู่นะครับ อ่ะไป เดี๋ยวเราเอาเครื่องไปที่นู่นดีกว่านะครับ ที่ร้านเทอร์โบ ไป let's go let's go เดี๋ยวขอ ปักหมุดไว้แป๊บนึง ร้านมันอยู่ตรงไหนวะ ร้านอยู่ตรงนี้มั้ง ใกล้ๆใกล้ๆ ร้านเทอร์โบเหมือนจะมีขายนะ แล้วก็เรายังประกอบไม่เสร็จนะครับผมมันยังมี อีกหลายอย่างที่จะต้องซื้อนะครับ ร้านนี้ก็จะมี timing เนาะ ตอนนี้ยังขาด timing กับพวกมูเล่นะ เดี๋ยวซื้อเทอร์โบไปก่อน ซื้อเทอร์โบไป2ตัวนะครับ ผมว่าเครื่อง V8 มันต้องเป็น twin turbo แน่นอน นี่โอ้โห สุดยอดทุกคน twin turbo ครับผม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา twin turbo แล้วก็เอาหัวเทียนไป หัวเทียนก็เป็น8หัวเทียนนะครับ ผมว่าหยิบเครื่องมาง่ายกว่า หยิบเครื่องมาไว้ในร้านง่ายกว่า โอเค แบบนี้แหละ หัวเทียนให้ครบทั้งหมด8หัวนะครับ2ละ3แล้วก็อีกอันหนึ่ง เป็น4 4และ5 5แล้วก็6 6แล้วก็7 7แล้วก็8 8ตัวครบนะครับต่อไปก็เป็นปลั๊กนะครับผมใส่ปลั๊กให้เรียบร้อย1ตัว2ตัว3ตัว อ้าวเลื่อนมา4ตัว เลื่อนมาครับเลื่อนมา5ตัว6ตัว ค่อยๆเลื่อนไปทีละตัวนะครับ7ตัว แล้วก็8ตัวครบนะฮะไหนดูซิลองเช็คดิ ฝั่งนี้4ฝั่งนี้4โอเคครบนะครับ แล้วก็หยิบเครื่องไปทำต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปทำที่นู่นต่อเลยนะครับผมที่ ร้าน ทำเครื่องนะ มันจะมีร้านทำเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับผม ไป let's go let's go ทำให้มันครบไปเลยนะครับ เอ๊ะแผนที่มันอยู่ตรงไหน แผนที่อยู่ฝั่งนี้มาผิดฝั่ง <laughs> ผมว่าเครื่อง V8 นี้น่าจะแรงสุดแล้วมั้ง ผมว่ามันมีตั้ง8สูบไง นะครับ น่าจะแรงกว่ากระบะซิ่งเราแน่นอนนะครับผม ไปครับ let's go let's go ผมว่าเครื่อง6สูบก็ดูแรงอยู่นะ ดูวิ่งเฟี้ยวฟ้าวดีนะครับผม โอ้แล้วผมมาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวทางลัดทางลัด <laughs> ทางลัดครับผมเอ้ยเดี๋ยวออกได้ไหมเนี่ย ออกไม่ได้ต้องไปทางนู้น โอ้โหลัดยังไงผมเนี่ย ลัดเกินลัดเกิน คิดว่ามันจะผ่านได้มันผ่านไม่ได้เฉยเลย โอเคไป โอเคครับมาตรงนี้ แล้วก็ ไปตรงไหนต่อวะ อันนี้ไปตรงนี้ โอเคเหมือนมาถูกทางนะ นี่ร้านจอดอยู่นี่นะครับผม โหเลี้ยว ไม่ได้ดูเลยเลย ไอ้นี่มันนิสสันสกายไลน์นี่หว่า นี่เดี๋ยวเรามาซื้อของตรงนี้นะครับ เราจะต้องซื้อ แข้งมูเล่นะครับผม แล้วก็เฮ้ย เหมือนเราไม่ได้ซื้อสายพาน timing มาว่ะ ขอยืมก่อนละกัน ขอยืม belt หน่อยนะจ๊ะ ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย เอามาใส่ เฮ้ย เดี๋ยวยังใส่ไม่ได้ วางก่อนวางก่อน มันต้องใช้ cam ด้วย cam อยู่ไหน เอา camshaft ผมต้องการ camshaft ที่มันเป็น camshaft 4 ตัว ไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้ตัวไหน เอาแล้วครับ งานงอกแล้วตอนนี้ อันนี้ camshaft มูเล่ camshaft นี่สิ ถ้าเป็น camshaft ตัวนี้มันจะใส่ได้ไหมเนี่ย น่าจะใส่ไม่ได้นะ เนี่ยใส่ไม่ได้ครับมันคนละเบอร์กัน มันต้องเอา camshaft 4 สูบอะเอาแล้วงานงอก <laughs> งานงอกไปแล้ว เดี๋ยวซื้อของไว้ก่อน ซื้อของไว้ก่อน ซื้อของเอาไว้นะครับ เอาไว้บนรถนี่แหละ ไว้บนรถ โอเค ไว้บนรถนะครับผม สายพานนี่เหมือนจะต้องซื้อ2 ตัวว่ะ camshaft ก็ไม่รู้ว่าต้องซื้อกี่ตัวนะ เอาออกไม่ได้ จากที่ผมดูมันน่าจะใช้2สายพานนะครับ แล้วก็ camshaft น่าจะมี2ตัว camshaft แบบ camshaft ของ4สูบนะฮะ เดี๋ยวเราซื้อ camshaft มูเล่ไป4ตัวนะครับ เพราะว่าเหมือนจะต้องใช้4ตัวนะ ซื้อไปซื้อไป โอเค แล้วก็มันมีขายที่ไหนอีกวะ ร้านแต่งรถเหรอ ร้านแต่งรถ เดี๋ยวผมขอเปิดแมปดูก่อนนะ มันจะมี เดี๋ยวเราต้องไปร้าน เราไปนู่นก่อน เรายังไม่มี camshaft นะครับ เราต้องกลับไปร้านเครื่องยนต์ก่อนนะครับผม ออกไปข้างนอกนะครับ ไปร้านเครื่องยนต์ นู่นเลย ไกลๆนู่นเลย ร้านแรกที่เราเข้ามานะครับ ผมลืมประกอบ camshaft เข้าไปนะครับ ลืมสนิทเลยนะ ยังประกอบไม่เสร็จนะครับ รีบออกมาก่อนนะ เดี๋ยวกลับไปเอา camshaft ก่อน camshaft ต้องใช้4ตัวนะครับ เป็น camshaft i4 นะ เฮ้ย V8 เราจะได้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ตอนนี้ติดแค่ว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับผม เฮ้ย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 อย่าฟั่มนะเว้ย โอเคยังอยู่ดีครับ เสียววาบเลย <laughs> โอเค เอารถเข้ามาเลยแล้วกัน โอ้เราจอดกันอย่างนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดู camshaft กันนะครับผม camshaft อยู่ไหน นี่ camshaft 4ตัวอยู่นี่ เอา camshaft มาใส่นะครับ นี่ camshaft ใส่เข้าไป ซื้อทั้งหมด4ตัวนะครับ เพราะว่ามันใช้ข้างละ2 install ไปนะครับ install ไปนะ นี่มันจะขึ้นว่า install นะครับ ง่ายๆครับผมใส่เข้าไป แล้วลืม camshaft ไปได้ยังไงเนี่ย ต่อไปก็ใส่ belt นะครับผม belt ในนี้มีขายไหมเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนดิ มีแต่ crankshaft มูเล่ ผมต้องการ belt อะ belt เหมือนจะไม่มีขายแฮะ ต้องไปซื้อ belt ที่ไหนวะ ไม่รู้ว่าไปซื้อ belt ที่ไหนเหมือนกันนะทุกคนผมมีอยู่ belt เดียวอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา camshaft มูเล่ใส่เข้าไปก่อน นะครับผม camshaft มูเล่ install ไป อันนี้ก็ install ไปครับ ปึ๊บ กดคลิกแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยเหลือสายพานอีกอันนึง ผมขอยืมสายพานนี้ก่อนได้ไหม ของใครก็ไม่รู้เนี่ยขอยืมก่อน ยืมก่อนยืมก่อน ดึงออกมาดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็มาใส่รถเราเป็นไงทุกคนตอนนี้เครื่องเราก็ครบแล้วนะครับผมเหลือแค่เติมน้ำมันเครื่องอย่างเดียวนะ คิดว่าเฟี้ยวฟ้าวแล้วครับตอนนี้โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปหา AE86 กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องอันนี้แหละไปยัดใส่ AE86 นะครับรับรองว่า AE86 ของเรานี่ แรงโคตรๆแน่นอนนะครับผมร้านเต้าหู้อยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับ ไปไปไป ไม่รู้ว่า AE86 มันยังขายอยู่เปล่านะ ยังขายอยู่ยังขายอยู่ โอ้รถก็เบรกไม่อยู่นะครับ โตฟูช็อป เบรกเบรกเบรก ไหนสนใจซื้อรถคันนี้กด F นะครับผม 2,500 ซื้อเลยเรียบร้อย ซื้อเสร็จปุ๊บเราทำอะไรรู้ไหม เราถอดเครื่องสิครับผมจะทำอะไร กดไปที่ Engine ปึ๊บ ดึงออกมาเลย เครื่อง4สูบมันไม่แรงหรอกนะเอาวางไว้เอาวางไว้ เราต้องเอาเครื่องนี้เครื่อง V8 <laughs> install เข้าไปครับนี่เป็นเครื่อง V8 Twin Turbo นะครับผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับสำหรับคันนี้ ปิดฝากระโปรงเบาๆนะฮะ ผมไม่ค่อยชอบลายนี่เลยวะเอาไปแต่งเป็นสีขาวได้ไหม ถ้าจะดีนะเอาแต่งเป็นสีขาว ไหนลองวิ่งดูดิ โอ้ อ้าว V8 นะครับ V8 นะครับ โอ้ยกล้อโชว์ด้วยอ่ะ โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวร้านนี้มีอะไรขายเนี่ย ร้านนี้เหมือนเป็นร้านยางกับร้านแบตเตอรี่นะ มีแม็กสวยๆไหม มีแต่แม็กอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไปขับเล่นกันดีกว่า ไปทำสีไปทำสี ทำสีอยู่ที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ร้านทำสีอยู่ตรงนี้ โอเคเราจะต้องขับออกไปนิดนึง ดิฟดิฟดิฟ เสียงเครื่องรู้สึกว่าจะเหมือนกันทุกคันเลยนะเอาจริง <laughs> เสียงเครื่องนี่ไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าเครื่อง V8 ครับอันเนี้ยน่าจะเห็นความต่างอยู่นะ นี่ดิฟโชว์ดิฟโชว์แวบ เยี่ยมยอด อยากได้รถสีอะไรทุกคน ผมอยากได้รถสีขาวอะ ทำให้มันเหมือนเป็นรถทาคุมิอะ โอเคสีขาว นี่เป็นไง สีขาวแล้วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราทำ ฝากระโปรงดำนะครับ ฝากระโปรงดำฝากระโปรงดำเดี๋ยวมันทาสีไงวะ อ๋อคลิกขวา โอเคฝากระโปรงดำนะครับผมจริงๆต้องเป็นประตูมีลายคาดนะว่าร้านเต้าหู้ฟูจิวาระนะครับแต่ว่า <laughs> ในเกมนี้มันคาดลายยังไงไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะคาดลายยังไงถ้าเป็นประตูดำมันจะซิ่งไหมวะ ถ้าเป็นแบบนี้มันดูเหมือนไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดู ถ้าเป็นประตูดำก็ได้นะครับ มา เป็นประตูดำนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ฟิวฟ้าวเลยนะครับผมAE86 เครื่อง V8 ครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนี่ จริงๆแล้วต้องไปเติมน้ำมันเครื่องด้วยนะเนี่ย ต้องขับเข้าเมืองก่อนไหม ไปในเมืองเราอยู่ไหนวะเนี่ยเราอยู่นี่ ขับออกขวาแล้วกันไป ออกขวาออกขวา ออกขวาเผื่อจะไปเจอปั๊มน้ำมัน จะได้เติมน้ำมันด้วยนะครับ ฟิวฟ้าวโอ้โอ้ รถเราแรงมาก แปะ แปะ ผมว่าไม่ต้องเติมก็ได้มั้ยเอาจริง เพราะว่าเกมมันยังไม่มีระบบนะครับผม ระบบมันยังไม่อัพนะครับ อ้าวยังไงพี่ ยังไงพี่เอาชนกัน ชนกันแล้วขยับไม่ได้ฮะ รถมันกินกันอยู่ตอนนี้เอาถอยหลังหนีถอยหลังหนี ถอยหลังหนีก่อนฮึบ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  เราออกข้างดีกว่า <laughs> พี่แกขับรถอะไรก็ไม่รู้อ่ะปะโถเอ้ย ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ขับออกมา เดี๋ยวเรา ขับออกไปข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปดู top speed นะครับว่าเครื่อง V8 เนี่ยเราจะสามารถทำ top speed ได้สูงขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคโอเคแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือ เราขับรถแหกโค้งอีกแล้วนะครับ มา ได้เวลาลองแล้วว่า V8 จะแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับ 3 2 1 let's go ไป เหยียบมิดเหยียบมิด โอ้ยเข็มขึ้นตีไวมาก ไป130 140แล้วครับ140แล้ว160แล้วโอ้โห ยาวไปยาวไป170แล้วครับ170แล้วครับผม V8 ไบเทอร์โบครับผม สุดยอด วู้ฮู้ อ้าวตันแค่นี้เหรอ ตันแค่ประมาณ175นะครับ <laughs> ตันแล้ว วิ่งได้แค่นี้อ่ะ โอ้นึกว่า V8 จะได้เร็วกว่านี้นะ โอ้แต่เครื่องนะผมว่ามันดันได้นะเอาจริงมันดันได้นะเชื่อผมไหม ผมว่ามันดันได้ แต่เหมือนเกียร์มาส่งมาแค่นี้นะครับ เมื่อกี้มันขึ้น area ว่ามีของเก่า สงสัยมันมีให้เราหา Easter egg แน่เลยนะครับ ตรงนี้มีอะไรเปล่า เนี่ยตรงนี้มีอะไรเปล่าอ่ะ ตรงนี้เป็นโรงแรมนะครับผม เป็นโรงแรมไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้ง หลังโรงแรมมีรถ Easter egg ไหม มีแบบมีกาลงกาลาดอะไรอย่างงี้ปะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ผมไม่เคยไปหาของว่ะ แต่ก็ต้อง <coughs> ต้องลองดูต้องลองดู ตรงนี้คืออะไรอ่ะอุ้ย ตรงนี้มีกระบะซิ่งด้วยนะครับผม สุดยอดสุดยอดเปิดฝากระโปรงได้ไหม ผมสนใจคันนี้ คันนี้เขาขายเปล่าอ่ะเนี่ยขอดูเจ้าของรถอยู่ไหม ผมอยากขับรถไถอ่ะ ขับได้ปะขับไม่ได้ฮะ อยากขับรถไถ เอ้ย คันนี้เหมือนขับได้ว่ะ ซื้อได้ในราคา 1,000 นะครับผม เฮ้ย ขับรถไถได้ด้วย เฮ้ยแล้วแรงด้วยนะ รถไถไม่ธรรมดาเอาโอ้โหโอ้โห <laughs> ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้โหแรงจัดแรงจัด โอ้ไม่ธรรมดาครับผม โอ้ออกตัวนี้เหมือนจะยกล้อเลยนะ นี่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 ออกตัวยกล้อโอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรแรงอ่ะ ผมว่าเกมเขายังทำ เกี่ยวกับเรื่องความเร็วยังไม่เฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดทำแบบ V8 แล้วความเร็วเพิ่มอะไรเงี้ยแรงม้าเพิ่มอะไรเงี้ย น่าจะสนุกกว่านั้นนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผม มีรถไถนะมีรถไถ แล้วตรงนู้นแหละตรงนู้นเราไม่เคยไปสักที โดดยูหู ตรงนู้นมีอะไรหรือเปล่า หรือว่าเป็นทะเลทรายอ๋อเป็นทะเลทรายนะครับผม ไม่ใช่ทะเลทรายดิเป็นทะเลจริงๆเลยนี่แหละ ประมาณนี้ประมาณนี้ สรุปเลยนะครับผม เราจะใส่เครื่องอะไรก็ช่างนะแรงเท่ากันหมดนะครับแล้วก็เสียงเหมือนกันด้วยนะไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนนะครับ <laughs> อย่างที่บอกครับเกมมันยังเป็นเบต้าอยู่เนาะ เขาก็กำลังทำมาเรื่อยๆนะผมว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งเลยนะครับสนุกดีสนุกดี นะ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับผมกับ Will You Wheel นะฮะ ผมจำราคาไม่ได้แล้ว <laughs> แต่เล่นขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วเนี่ยนะครับผมสนุกดีนะเห็นมีคนไปเอา S15 มาแต่งก็มีนะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไปหา S15 จากตรงไหนเหมือนกัน น่าจะเป็นแบบ Easter egg แหละตาม ป่าตามเขาน่าจะมีรถเป็นซากอยู่อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าจังหยาดไปดูแล้วไม่มีนะครับ อนาคตอาจจะมี Lamborghini นะครับผมน่าจะเป็นประมาณนั้น วู้ฮู้โอ้รอดมาได้ไงวะเนี่ยไม่ชนด้วย อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยละกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย